ตอนแรกไม่รู้จะพูดอะไรไลฟ์ไม่ค่อยเป็น เหงามากฮะ อยู่ใต้หลังคาใส่หมวกหัวล้าน นะเพื่อเขาถือจริงอะฮะ แต่ผมหนามากเลยตอนนี้อยากอยากอยากแบบแบ่งกับพี่กันคนละครึ่ง เซฟอะไรนะถือว่าขอ ขอขนาดนี้แล้วครับ ไม่ได้ฮะลบฮะ <laughs> อะหยอกหยอก เพื่อนผมมาตามงานเต็มเลย <laughs> นั่นแน่ แน่นออกกับเพิร์ธใช่ครับ ช่วงกินเยอะมากครับ อาทิตย์นี้คือ อาทิตย์แล้วยังไปโปรโมทไงอาทิตย์นี้ก็แบบ กินเยอะ อ้วนมากเลย ได้ ก็เสียแน่
หล่อจริงๆเว้ย
วนหมุนทำอะไรอยู่เนี่ย
สร้างเมืองอยู่ เดี๋ยวกูโชว์เมืองกูแป๊บนึง
อยากเล่นอยากเปลี่ยนเกม งอ เพิ่งได้เพิ่งได้ทำเองเหรอ
นะ ฮะ
<laughs> เพิ่งได้ทำเองเหรอ
กูไม่ได้โกงเงินเขา
ดวงผมเหรอ
อ่า
นิวยอร์ก
ไปละไปแดกข้าวแล้วเอ้ยไปกินข้าวแล้วครับ
เจอโบร
ขอตัวนะครับผมท่านประธาน มึงใส่หมวกใหม่ผมทำไมวะ
ผมมันยุ่งอ่ะเฮ้ยแต่พี่ก็ยุ่งอ่ะ ดูหัวผมเลย
เก
มีกี่ตัวเนี่ยพี่แบน เป็นคอกเลย ขโมยตัวได้ไหม
ไปละมึงดูตากูดิ
โดนอะไรมา
ไม่รู้บวม
เออ
กุ้งยิงว่าไม่รู้
เมื่อเช้าผมก็ตาบวมพี่แม่งตื่นมาแล้วแบบปวดตามากเลย
ได้ไว้เจอกันน้อง
คิดถึงมากๆฮะเลยมาไล่ อันนี้เราไม่เจอกันน่าจะ โหเป็นเดือนแล้วแน่เลยประมาณสองเดือนได้เลยใช่ไหม When I don't understand what you talking about, I still watching and smile. งานชูเนี่ยว่างเหรอวะเพื่อน ใช่ครับโคตรว่างครับตอนนี้ ช่วงนี้ใครจะออกไปไหนนะฮะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแต่อยู่บ้านนะครับช่วย เขาพูดเลยนะอยู่บ้านอยู่บ้านเพื่อชาติ ใช้ลิปมันอะไรครับมามอนครับใช่ครับใช้มามอนครับ อยู่เป็นหวัดละลูกเปล่าครับเพิ่งเพิ่งตื่นครับ <laughs> แต่เมื่อเช้าไปวิ่งมาฮะ คงแบบฟิตกล้าม อยู่บ้านตัวเองมันเหงาอยากเข้าไปอยู่ในใจน้องอะ ใจใครใจผมอะใจพี่เติ้ลอะ บ้านเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะก็จริงๆเพิ่ง มาว่างในวันสองวันเองครับเพราะว่า ตอนแรกก่อนนั้นไปโปรโมทเพลงครับ เพลง Be With Me Tonight ฮะเข้าไปฟังได้นะครับใน YouTube ครับ นี่ข้าวยังยังครับเดี๋ยวกะไลฟ์เสร็จแล้วกินครับผม Stay safe you too อยู่บ้านเป็นไงกันบ้างฮะ นอนอย่างเดียวเลย อย่าลืม save ไลน์นะครับได้ครับผม ดีผมมาแบ๊วมาก แบ๊วเหรอ เขา เขาปิดห้างถึงเดือนหน้าเลยใช่ไหม อะไรไม่ไหวแฟนที่ถึงได้ ไอ้นี่บอกทำไมเสียงก้องจัง เสียงมาตูมาดิครับ โหตอนนี้คือการเรียนออนไลน์ไปเลยที่โคตรลำบากครับ สมัยก่อนเราเวลาเราอยู่มหาลัยแบบเนี้ยก็ ยังยังมีเพื่อนช่วยใช่ไหมแบบคอยแบบ ช่วยแบบ ทักว่าแบบ งานอะไรยังไม่ได้ส่งแล้วอะไรแบบนี้ฮะ ไอช่วงแรกๆที่แบบมาเรียนออนไลน์เนี่ยเอาผมงงกันเลย ผมไอ้นั้นนน เอ็มประมาณเนี่ย งงตึบ ไม่ผมดีใครเซ็ตให้ ตื่นมาเป็นแบบเนี้ยพี่ตูม คุณสามารถพูด มาไฮกีตาร์ เพียงครั้งเดียวได้โปรดของฉันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น มาไฮกีตาร์ ใช่ไหม รีวิวคณะพี่หน่อยค่ะก็ ตอนแรกอะครั้งแรกเลยที่ไป ไป ไป ไปเขาเรียกว่าอะไรนะค่ายอัตลักษณ์ครับก็ ยังไม่รู้จักเพื่อนก็คิดว่าแบบหาเพื่อนยากแน่เลยแล้วเป็นครั้งแรกที่ที่เราต้องไป ก็เลย ตอนนั้นจำได้เดินเข้าไปแล้วโหใจโหวงมากเลยเพราะว่า เพื่อนมัธยมไม่มีใครตามมาที่มสวใช่ไหมเราก็แบบ ไม่คิดว่าจะหาเพื่อนได้เร็วขนาดนั้นครับก็คือเข้าไปตอนแรกก็กลัว เสร็จปุ๊บพอไปนั่งไม่เกินสิบนาทีมันโอ้โหเพื่อนเต็มเลยแบบ มานั่งคุยกันแบบผมว่า นวัดมสวดีนะแบบแต่ละคนเขาคอยช่วยเหลือกันอะไรแบบนี้ครับไม่มีใครแบบ ไม่ช่วยกันแบบนี้ฮะ น่ารักกันมาก ยี่ห้า ดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ กินข้าวยังฮะ พูดคนเดียวนี่เขินกัน ปกติแบบ ไม่ไม่ชอบไลฟ์เลยอะ Coffee and Milk เอ่อ ปิด มาไลฟ์บ่อยๆนะครับคิดถึงได้ครับสัญญาฮะ พยายามจะหาเวลามาหาทุกคนครับ มาหาหน่อยพี่เหงา ดีแล้วมาไลฟ์บ้าง หน้าอ้วนแล้วมีแก้ม แทงใจดำมาก ป่วย ผมว่า เราไม่น่าจะได้เราน่าจะแบบเจออีกทีน่าจะอีกเดือนสองเดือนได้เลย ดูจากสถานการณ์ตอน ว่างๆทำอะไรอ่ะเพื่อน ตอนนี้ครับ ก็ อ่าใช่เมื่อวานมีไปล้างกองอากาศครับ รื้อมาเองเลย ตอนแรกก็เกือบประกอบกันไปไม่ได้ด้วย ใจหายแวบเลย เสียงหนูมันอยู่ในอวกาศ ทำไมอ่ะ เสียงเสียงมันก้องอะครับ ได้ยินไหม อวยพรให้สอบจบผ่านหน่อยก็ขอให้สอบได้นะฮะสำหรับใครที่พี่พี่ อ่านชื่อไม่ออก <laughs> ขอให้เอ่อสอบผ่านได้นะครับ คะแนนสูงๆ เห็นเม้นน้องไหมเห็นครับ โม โม โมลุ โมลุมักใช่ไหม อวยพรหนูหน่อยหนูจะสอบเข้ามหนึ่ง ขอให้ สอบได้นะฮะติดมหนึ่งนี่เลือกสักอย่างนะมหนึ่งก็ขอให้สอบได้นะครับ อยากไปเรียนที่ไหนก็ขอให้ทำทำได้นะครับ อวยพรให้สอบผ่าน ครับก็ขอให้ เอ่อ พี่นุกนะครับก็ขอให้สอบผ่านนะครับ อวยพรให้ผมบ้างได้ไหม <laughs> อยากสอบผ่านมั้ง เว้นจนกว่าเพอจะเห็นเห็นแล้วจ้ะ พี่แอม คิดถึงพี่เพิร์ธเล่าเรื่องอะไรฟังก็ได้ อยากฟังพี่เพิร์ธ เล่าอะไรดีอ่ะ อ๋อตอนเข้าวงการไหม ตอนแรกไม่ชอบครับตอนแรกแบบ ก่อนมาเล่นบังเอิญรักก็ มีแบบรู้จักพี่คนหนึ่งแล้วเขาให้ไป cast ใช่ไหมฮะก็ ตอนนั้นไม่ชอบเลยแบบตอนเด็กๆแม่ก็จะบังคับให้ ให้ไป cast ต่างๆมันก็จะเป็นแบบ โฆษณาอะไรแบบเนี้ยแม่เขาชอบแบบเนี้ยเขาอยากให้แบบลูกเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เราไม่ชอบเพราะเราเป็นคนแบบเป็นแบบเด็กขี้เขินขี้อาย ก็เลยไป อ่าตอนเด็กๆ cast ได้แบบพวกโฆษณาน้ำผลไม้แบรนด์หนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่หรือเปล่าแบบปั่นจักรยานผ่านเฉยๆใช่ไหมครับ ผมไม่ชอบเลยผมแบบอึดอัดมากตอนทำงานนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้เล่นซีรีส์พีท เสียงเรียกวิญญาณเป็นเรื่องแรก ตอนถ่ายแล้วก็เก่งนะตอนนั้นแบบเป็นเรื่องแรกตอนนี้ครับ แล้วก็ มา cast บังเอิญรักครับอันนี้คือจุดเปลี่ยนเลยจุดเปลี่ยนแบบทำให้แบบได้รู้จักทุกคนด้วยฮะ ก็มา cast เสร็จปุ๊บ ก็ไม่ได้หวังนะตอนแรกแบบไม่ได้หวังว่าว่าตัวเองจะได้อะไรแบบนี้ครับ สรุป พี่นิวเขาแบบตอนนั้นจำไม่ได้นะเขามาบอกมาว่าแบบเออ เราได้เราได้เป็นเอนะตอนนั้นก็ ก็ ไม่รู้ว่างงๆอ่ะทำตัวไม่ถูกเลยตอนนั้น ก็มีไปเวิร์กช็อปแล้วก็แบบ เล่นซีรีส์ฮะ Music or Movie โหเลือกยาก เอ่อ Music สู้ๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยโรคระบาดก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับทุกคนออกไปไหนถ้าจำเป็นต้องออกนะครับก็อย่าลืมใส่แมสล้างหน้าเอ้ยไม่ใช่ล้าง ล้างมือล้าง สบู่อะไรให้สะอาดนะครับแล้วก็จริงๆถ้าใครไม่จำเป็นอะไรก็อย่าออกไปไหนนะครับอยู่บ้านดีกว่าครับ save ตัวเราเองคนที่ครอบครัวนะฮะแล้วก็ช่วยชาติด้วยครับ พี่เพิร์ทเรียกชื่อนะครับ อืม ชิด ชิดกัน เรียกชื่อเฉิด กด รอไลฟ์พี่ตลอดเลย ครับ มีหน้าไม่ใครจะเข้าคณะผมไหมฮะ เป็นบางหน้า ขอประโยคที่แทนตัวเองว่าหนู หนูรักทุกคนเดี๋ยวนี้ มีซีรีส์เรื่องต่อไปไหมครับตอนนี้ จริงๆถ้าเป็นตามแผนจริงตอนนี้ต้องเวิร์กช็อปบังเอิญรักแล้วครับ แต่เราติดโควิดกันอยู่ฮะก็เลย แต่จริงๆไม่รู้ว่าน่าจะการฉายน่าจะตามปกติมั้งครับผมไม่มั่นใจนะแต่ ใกล้ๆนี่แหละครับกำลังจะถ่าย มาฮาลาคิคิตะอเล็ก อยากเข้ามาอะไรเดี่ยวเดียวกันกับพี่อะแต่กลัวไปแล้วไม่เจอ เจออยู่แล้วฮะ จริงๆคณะเรา แทบเจอหน้าทุกคนเลยนะเพราะว่าแบบ มันเป็นแบบตึกเดียวเนี่ยฮะ ไปกินข้าวแหละ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ฮะ หาเวลามาไลฟ์ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะฮะเป็นห่วงนะครับทุกคน